น้องเบิ่ง
เฮ็ดหยังเฮ้ย
นึ่งข้าวก่ำจ้า นึ่งข้าวก่ำฮ้อนๆ เด้อค่ะ พี่น้อง ข้าวก่ำจ้า โอ้ย พี่น้อง น้ำเย็นใส่ข่อย นี่
สอง สาม
ข้าวเหนียวข้าวก่ำจ้า ว้าย ฮ้อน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 
หยังเฮ้ย
ตำบักหุ่งจ้า มาเบิ่ง นี่ ตำบักหุ่งแซ่บๆ นี่จ้า ใส่ลงไปเลย ยั่ว บัดนี้พี่น้อง ยั่ว น่ากินมากค่ะ เบ้ย พี่น้องเบิ่ง แล้วซิม ซิม ซิม ตำบักหุ่งแซ่บๆ ค่ะ กับข้าวเหนียวข้าวก่ำเด้อพี่น้อง เข้ากันแฮงจ้า ข้าวเหนียวฮ้อน พี่น้อง นี่ ยั่วแฮง คำใหญ่ๆ น้องเบิ่ง